วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดภาพล่าสุดของกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หน่อยค่ะ บอกเลยว่าดูแลตัวเองดีมาก แล้วต้องบอกว่ายิ่งโสดก็เหมือนจะยิ่งแซ่บจริงๆค่ะ แน่นอนค่ะว่านับตั้งแต่ดาราสาวสายบู๊อย่างกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์นะคะ หรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็มีการหย่าขาดกับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ค่ะ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเอง แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้โอ้โหเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องกับแบบมีหนี้มีสินอะไรแบบนี้คุณผู้ชมคะแล้วมันก็ส่งผลกระทบกับครอบครัวจริงๆเลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็พิสูจน์ตัวเองนะคะ พยายามปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่ ซึ่งถือว่าปัจจุบันเธอเองก็มีการเปิดร้านทำผม มีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วก็ขอโอกาสในการเลี้ยงลูกเจอหน้าลูกเพื่อทำหน้าที่แม่อยู่เสมอค่ะล่าสุดคุณผู้ชมคะพอเข้าไปส่องใน Instagram มาม่าวีจิค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ากุ้งพลอยเนี่ยเขาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมากๆเลย เปลี่ยนลุคใหม่ดูแลตัวเองสวยปังขึ้นกว่าเดิม รวมถึงมักจะมีการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำค่ะ จนปัจจุบันนี้เธอก็ดูผอมดูเพรียวดูปังขึ้นนะคะ แล้วก็มีเหมือนว่าจะมีการถ่ายคอนเทนต์การออกกำลังปั่นจักรยานหกสูง weight training คือมีความสุขกับการดูแลตัวเอง เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวเองค่ะทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเธอก็เปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นจริงๆนะคะ ชมว่าสวยขึ้น strong ขึ้นเก่งมากๆเลย คือมีระเบียบวินัยในการดูแลตัวเองมากๆ บางคนก็แซวว่าแม่โสดแล้วดีโสดไปเลยค่ะแม่คะหุ่นดีมากขึ้นนะคะ สวยมากขึ้นเยอะเลย ไม่ได้เข้ามาดูนานหุ่นคุณแม่คือแซ่บมากเลยค่ะวีจิเนี่ยคงสูงเหมือนคุณแม่แน่ๆเลย คือหลายๆคนที่ติดตามเนี่ยก็เห็นได้ว่าเธอเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากหันมาดูแลตัวเองดูแลสุขภาพก็เข้าไปชื่นชมเธอเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ